สวัสดีค่ะ ดิฉันมนัญญาปาหนวดงามนะคะ ยังมีอีกหลาย ๆ คนที่ยังมีข้อสงสัยและมีคำถามในใจเกี่ยวกับการทำงาน ตลอดจนประวัติและการดำเนินงานต่าง ๆ ของทางศูนย์วิจัยโรคเอดส์แห่งนี้ใช่ไหมคะ วันนี้เบ้นจะพาผู้ชมทุกท่านมารู้จักศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยกันค่ะ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2528 ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ตรวจพบผู้ป่วยเอดส์ 3 รายแรก และต่อมาปี 2532 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก็ตรวจพบผู้ติดเชื้ออีกหนึ่งราย คือนายชะอ้อนเสือสุ่ม จากนั้นข่าวเรื่องโรคเอดส์ก็ถูกตีแผ่โดยสื่อมวลชน จนทำให้สังคมไทยในขณะนั้นยังขาดความเข้าใจในเรื่องโรคเอดส์ เกิดความรังเกียจแก่ผู้ติดเชื้อ สภากาชาดไทย ในฐานะที่เป็นองค์กรที่ยึดหลักมนุษยธรรม ได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงมีมติ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2532 ให้ตั้งโครงการโรคเอดส์สภากาชาดไทย เพื่อประสานงานด้านเอดส์ของสภากาชาดไทย โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์ ภานุภาพ เป็นผู้อำนวยการ ซึ่งขณะนั้นโครงการโรคเอดส์ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 4 บริเวณสถานเสาวภา และต่อมาปี 2548 ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ได้ย้ายสถานที่ตั้งมาที่อาคารแท็งก์น้ำประปา ถนนราชดำริ และอีก 2 ปี จึงได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจนถึงปัจจุบัน ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย มีโครงสร้างการดำเนินงาน แบ่งออกเป็น 1 ฝ่าย 2 กลุ่มงานด้วยกันดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป 2. กลุ่มงานทางการแพทย์ 3. กลุ่มงานสังคมจิตวิทยาและพฤติกรรม ซึ่งแต่ละกลุ่มงานจะประกอบไปด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มีความชำนาญ และมีศักยภาพในการทำงานด้านต่างๆ และอยู่ภายใต้การบริหารงาน โดยศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์ ภานุภาค ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ตั้งแต่ปี 2532 จนถึงปัจจุบัน
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้เราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยกันแล้วใช่ไหมคะ และในวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ